ดูครับโมเดลเขาโอ้โห เบ่งพลังไปหนึ่งที แล้วก็กลายร่าง กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Saint Seiya EX กับผม NT Channel นะครับ ก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลยละกันนะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาส่องตัวละครที่ยังไม่มาในเซิร์ฟไทยนะครับผม ซึ่งการพาไปส่องในวันนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด สอง แบบละกันนะฮะ อย่างแรกเลยคือจะดูแบบไม่มีโมเดลก่อน เพราะว่าบางตัวละครเนี่ยมันต้องรอตู้พิเศษของมันเท่านั้นนะครับผมถึงเราจะสามารถดูโมเดลของมันได้ แล้วก็อย่างที่สองที่ผมจะพาไปส่องคือเราจะพาไปดูโมเดลตัวละครตัวใหม่นะฮะที่เพิ่ม rate up อยู่นะตอนนี้ละกันนะครับผมก็ประมาณ เจ็ดแปด ตัวละกันนะครับที่เซิร์ฟไทยน่าจะไม่มีด้วย รวมถึงตู้สุ่มธรรมดาที่อยู่ถาวรเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวพิเศษนะครับผมที่จะเพิ่มเข้าไปให้เราสุ่มด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพาไปส่อง แต่ผมเนี่ยต้องขออนุญาตย้ำไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมอาจจะไม่รู้จักชื่อตัวละครทุกตัวละครผมต้องกราบขอโทษด้วย และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะไม่รีวิว skill ตัวละครใดๆนะครับผมผมบอกไว้ก่อนวันนี้ผมจะพาแค่มาส่องนะ เพราะว่าในการรีวิวเนี่ยผมกะจะทำตัวละครของมันแบบแยกทีละตัวทีละตัวไปเลยนะครับผมแบบเจาะลึกนะฮะแล้วก็จะพาไปดูเรื่องของ skill ต่างๆไปเลยละกันเนาะวันนี้อาจจะดูแค่โมเดลอย่างเดียวพอโอเค เรากว่าจะอธิบายเสร็จนี่น่าจะไปประมาณนาทีกว่าแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตัวละครที่มี rate up ตอนนี้ดีกว่าครับผมว่าโมเดลแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นยังไงครับเริ่มจากตัวแรกเลย นี่ฮะเท่มาก ดูมันลงมาแล้วเดินอย่างเท่ดูฟังเสียงครับเป็นธีมน้ำแข็งจะจัดอะโอ้โห โคตรสวย สวยไหมทุกคนของจริงอยู่นะนี่ผมว่าเท่อยู่นะ นี่ครับผมพามาส่องหน่อยนะประมาณนี้ครับผมโมเดลของเขานะฮะตัวละครตัวแรกครับนี่ประมาณนี้ ตัวละครที่สองนะครับนี่มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแต่ดูแน่ๆเนี่ยอยู่ในน้ำแน่นอนนะครับผม <laughs> อยู่ในน้ำแน่นอนนะฮะดูดิอันนี้คือน่าจะเป็นสังกัดของเขานะครับผมเออตอนนี้เป็นธีมของเขาเนาะเห็นปะก็จะเป็นสังกัดเดียวๆกันหมดเลยโอเค อีกตัวละครหนึ่งครับผมทำไมมันดูเหมือนกิกี้จังเลยวะ มันเป็นเหมือนตัวละครตัวประกอบนะเออมันดูไม่ค่อยเป็นตัวละคร เอ เอส อาร์ เท่าไหร่ครับผมแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เท่มากโอ้โหห้ยตาเดียวด้วยครับผมดูตามัน และผมเขียวด้วยไงโอ้โหชุดเกราะทองแบบตึงๆนะครับดูโอ้โหโมเดลเขาเท่จัด ประมาณนี้อีกตัวละครหนึ่งครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมดู ดูหูดูปีกซะก่อน โอ้แต่มันดูแบบนิ่งๆไปหน่อย <laughs> โมเดลแข็งๆนะโอเคประมาณนี้ครับผมผมชมพูด้วย ต่อไปครับผมอันนี้น่าจะเป็นตัวร้ายแน่นอนนะดูจากทรงแล้ว <laughs> ดูยังไงก็ไม่ใช่คนดีว่ะ ผมว่าดูยังไงก็ไม่ใช่คนดีนะตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่โมเดลประมาณนี้เลยโอเค แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตู้นี้นะครับนี่ดูโมเดลคร่าวๆของตัวละครตัวนี้ครับนี่ดูครับผมมังกรครับ เหมือนจะเป็นตัวละครมังกรน้ำแข็งปะเออเนี่ยพ่นน้ำแข็งหรือสายฟ้าวะเนี่ยดูไม่ออกแต่แน่ๆคือมีสองหัวครับผมโอเคน่าเป็นสายฟ้าครับ นี่คือตัวละครตัวแรกครับนี่โคตรเท่ ซึ่งโมเดลในเกมของเขาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมนี่โอเค คร่าวๆนะครับอย่างที่บอกไปครับผมเรื่อง skill เนี่ยผมอาจจะยังไม่เจาะลึกในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมกะจะทำเจาะลึกของแต่ละคลิปไปนั่นเองนะจ๊ะตัวที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเหมือนจะต่อยอดกับไอตัวละครที่มันเสกมอนนั่นแหละนะฮะนี่ เดี๋ยวเราดู skill หน่อยละกันประมาณไหน นี่ครับเป็นรูปปูข้างหลังด้วยนะครับ แล้วมันก็จะมี cutscene ประมาณนี้โอ้โห ออร่าคือแบบถึงใจจัด โอ้โหกระตุกเลยครับผมออร่ากระตุกจัด <laughs> แล้วก็จะมีเสกมอนออกมาครับผมตามคอนเซปต์ของตัวละครตัวเขานะฮะที่จะมีกีกี้ออกมาเห็นปะประมาณนี้เลย อีกตัวละครหนึ่งครับผมเหมือนจะเป็นเทพธิดานะครับผมโอ้โหองค์หญิงคือน่ารักมากอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวร้ายหรือตัวดีแต่ดูกึ่งๆเหมือนตัวร้ายเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า skill เขาจะเป็นยังไงครับโชว์ไป มีแหวนด้วยผมใส่แหวนไปหนึ่งทีฮะ แล้วก็จะเป็นธีมน้ำแข็งอีกแล้ว โอเคครับเตรียมเทพีแน่นอนช็อตนี้ โอ้โหแอคหนึ่งทีครับผมโหมองหน้าแบบเคลืองด้วยโอ้ยแต่คนคุกเข่านะบอกแล้วไงเป็นบอสจริงผมบอกแล้วว่าเป็นบอสจริง โหแล้วใช่บอสจริงครับโอเคตัวที่สี่ครับ โมเดลประมาณไหนเอ่ยเหมือนจะเล่นพินอยู่นั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะดูครับดิ่นดีติ้ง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 นะฮะ โอ้โหดูปุ๊บวาร์ปด้วยเป็นไงโอ้วาร์ปแล้วกระตุกโชว์ด้วยแยกเงาได้ด้วย <laughs> เหมือนเป็นการแยกร่างได้ด้วยนะผมในการฮิวเพื่อนๆหรือเปล่าโอ้โหอยากจะอ่าน skill แล้วว่ะ แต่รอก่อนเลยเดี๋ยวผมรีวิวทุกตัวละครแน่นอนที่มีตอนนี้นะฮะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนี่ครับโมเดลก็เป็นประมาณนี้ละกันนะฮะพามาส่องก่อนเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆกำลังหาตัวละครตัวไหนที่แบบเอ๊ะมันจะเข้าเกมหรือเปล่านะทุกคนนะเออเดี๋ยวเราจะพามาดูให้หมดเลยละกันนะครับนี่ตัวละครหนึ่งของตัวสุดท้าย เหมือนเป็นตัวละครที่แบบฝั่งหนึ่งเป็นไฟฝั่งหนึ่งเป็นน้ำนะฮะอารมณ์เหมือนไอตัวละครเรื่องนี้เลยว่ะ My Hero นะเออที่แบบว่าครึ่งน้ำครึ่งน้ำแข็งนะครับเอ้ยครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็งเออนี่ครับผมประมาณนี้ โมเดลของเขาเป็นยังไงพาไปส่องหน่อย นี่ครับเท้าเอวไปหนึ่งทีด้วย โอ้โห แต่มันเท่จริงนะตัวละครเกมนี้เนี่ยผมว่าภาพมันโอเคนะภาพไม่แย่นะครับผม รวมถึงนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับตัวละครตู้ธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะตัวแรกเลยคือตัวละครตัวนี้จ้ะ เป็นเหมือนหมีป่านั่นเองนะครับผมนี่กรงเล็บหมีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ตัวละครที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ครับผมที่จะเพิ่มเข้ามาให้กับเรานะผมสายแท้งอีกตัวละครหนึ่งเนาะโอเคครับผมของเทพโพไซดอน และอีกตัวละครตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยผมนี่ครับผม ตัวละครตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดผมเคยเห็น meta เขาติดมากเลยนะเออตอนนั้นมีช่วงหนึ่งเขาติดมากนะเดี๋ยวต้องมารอดูละกันนะครับผมว่าจะเก่งจริงหรือเปล่านะครับผมถือดาบด้วย ตัวละครที่สี่ครับผมนี่ครับผมท่าเหมือนกับไอตัวหมีป่าเลยนะครับผมและก็น่าจะเป็นกรงเล็บหมีเหมือนกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ครับผมโมเดลประมาณนี้ เป็นการแอ่นก้นๆนิดนึงนะฮะโอเคใช้ได้อยู่ไม่เลวนะนี่ผมว่าไม่เลวนะฮะโอเคแล้วก็อีกตัวละครนึงคือตัวละครตัวนี้ผมเท้าเอวที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมหมัดไฟแล้วก็น้ำแข็งคนละข้างเนาะอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วก็คือเจ้าขวานสองข้างนั่นเองนะครับผม อารมณ์เหมือนจระเข้นะอ่าประมาณนี้อสุรกายครับผม อย่างที่บอกไปพูดผิดขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่เคยดูจริงๆนะโอเค ตัวละครต่อไปนะครับผมดูโอ้โหตอนโดนขังอยู่ในกรงนะฮะแล้วก็เหมือนแบบแปลงร่างมาเป็นเทพนะฮะนี่ครับผมนี่คือตัวละครอะไรวะผมจำไม่ได้วะคุ้นๆมากนะไอ้สายฟ้าตัวเนี้ย คือคุ้นจริงนะผมกล้าพูดเลยนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมคุ้นมาก ไม่แน่ใจว่าใช่ซากะร่างอีกร่างหนึ่งปะหรือไม่ใช่ร่างหมานวะนี่ผมผิดขออภัยด้วยนะจำไม่ได้จริงแต่ตัวละครตัวนี้คือเท่มาก ดูโมเดลเขาซะก่อนครับผมแม่งนึกว่าเป็นพระเอกปะเนี่ยโอ้โหไม่เคยดูด้วยดิ <laughs> เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวขออภัยด้วย อีกตัวละครหนึ่งอันนี้มีไปแล้วนะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น rate up ด้วยนะครับผมพยายามหา rate up ให้เพื่อนๆดูทุกตัวละครละกันนะครับอีกตัวละครนิ่งครับผม เป็นไงโมเดลคือมีเยอะจริงครับผมเกมนี้ ดูครับ skill ต่างๆครับผมคัสซง cutscene ของเขานะฮะดูเข้าไว้ครับผมเป็นเปลวไฟครับโอ้โห ของจริง สวยจัด โอ้โหนก eagle หนึ่งทีครับ โมเดลในเกมเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเหมือนเป็นนกฟีนิกซ์ละกันนะครับผมฟีนิกซ์ไฟด้วยนะฮะ ต่อไปตัวละครที่สองนะครับผมนี่โอ้โหนี่เท่เหมือนกันอันนี้เมื่อกี้คือเหมือนเป็นธีมอยู่ในทะเลใช่ปะอันนี้เหมือนก็จะเป็นธีมแบบ คนดีหน่อยๆนั่นเองนะครับผมดูเหมือนจะเป็นพวกตัวละครชุดเกราะแล้วเนี่ยนะฮะเออดูแปลงร่าง โอ้โหเท่จัด เป็นไงอันนี้เป็นตัวละครอันนี้เอ้ยแต่ไม่ค่อยสวยปะไม่ค่อยมีโมเดลลูกเล่นมากมายนะครับโอเคอันนี้เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผม สาย damage อีกแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปครับผมตัวละครที่สามครับ อันนี้เป็นสาย heal นะตัวละครตัวนี้ครับผม เหมือนจะเป็นร่างอัปเกรดจากตัวละคร เอส อาร์ หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด ดูครับโมเดลเขาโอ้โห เบ่งพลังไปหนึ่งที แล้วก็กลายร่างเออเหมือนจะเป็นการรวมชุดเกราะอย่างแท้จริงแน่นอนช็อตนี้ แล้วส่องหน่อยละกัน เป็นยังไงนี่ครับผมโมเดลประมาณนี้เลยละกันนะฮะเห็นปะ โอเคตัวละครต่อไปครับผมเป็นสายแทงนะครับอันนี้ดูโมเดลก่อนละกันอ่ะประมาณนี้มีโล่สองข้างนะครับแล้วก็เหมือนมีดาบอยู่ข้างหลังนะครับผมแต่มีผมบังอยู่เลยไม่เห็นโอเคซึ่งตัวนี้ก็เป็นร่าง เอส เอส อาร์ ที่เคยมีมาแล้วนั่นเองนะครับผมที่เป็นสาย damage เนาะแต่ร่างที่สองก็จะเป็นสายแทงนั่นเองครับผม มาครับผมใส่ชุดเกราะโอ้โห ดูเบ่งพลังโชว์ไปหนึ่งทีซับปล่อยมังกรทั้งหมด มังกรพันหัวหรือเปล่าเพื่อน ถือว่าใช้ได้อยู่ ซึ่งเกมนี้ในการสุ่มเนี่ยที่บอกไปนะครับผมมันจะแบ่งแบบเป็นตีมนั่นเองนะฮะแล้วมันก็จะมารวดเดียวตุ้มเดียวนะฮะแล้วเราก็ต้องเก็บเพชรไว้เพื่อจะได้แบบตัวละครพร้อมๆกันเนาะและบอกเลยว่าอย่างเทพครับผมอีกตัวละครหนึ่งดู โอ้โห ร่างเทพของจริงมาถึงแล้วครับ ดูโอ้โหโมเดลอลังการจัด เย็ดเข้ มีดาบด้วยเป็นไงทุกคนชุดเกราะเต็มตัวนะครับผมเกราะเพชรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ของจริงจัด และขออนุญาตส่องโมเดลเลยละกันไหนๆก็ไหนๆละนี่ครับผม โอ้โห ตัวละครตัวแรกที่เราจะรีวิวก็เป็นใครไปไม่ได้แหละ ต้องเป็นเจ้านี้แน่นอนนะครับผม และเดี๋ยวดู skill แน่นอนฮะ ขออนุญาตไปสุ่มครับผม บอกเลยรอติดตามครับผมแบบตึงๆ โอเคผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะผมที่ผมพามาส่องในเรื่องของตัวละครที่ยังไม่มีในเซิร์ฟไทยนะครับ และผมก็พยายามนะทุกคนนะที่จะให้เพื่อนๆเห็นโมเดลทุกตัวละครให้ได้นะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนไอหลาย ไอ ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะ เพราะแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันผมก็อยู่แบบห่างเซิร์ฟมากๆนะผมทำให้ตู้มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ซึ่งก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยละกันนะครับผมเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆแบบนี้ลงอยู่ตลอดเวลารวมถึงเนี่ยผมก็เตรียมติดตามรอได้เลยละกันในการรีวิวตัวละครต่างๆที่ผมกำลังจะทำนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละ บ๊ายบายจ้า